ครับผมสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาแนะนำในส่วนของอะไหล่นะครับเป็นอะไหล่ของเครื่องสีข้าว คลิปนี้เราก็จะมาเน้นในส่วนของตะแกรงนะครับตะแกรงขัดข้าว นะครับ สำหรับเครื่องสีข้าวอเนกประสงค์นะครับก็คือเครื่องสีข้าวลักษณะนี้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ใช้ตัวเดียวกันหมดเลยนะครับเป็นตะแกรงหกเหลี่ยมนะครับ ตัวนี้ตะแกรงหกเหลี่ยมที่คุณภาพดีนะครับแข็งแรงทนทานใช้งานได้ยาวนานนะครับ เวลาใส่เข้าไปก็จะทำให้สีข้าวได้สวยเม็ดเต็มนะครับเม็ดไม่แตกไม่หัก เยอะนะครับ แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการปรับนะครับการปรับตั้งของหัวสีข้าว หลายๆท่านก็จะเรียกตะแกรงอย่างเงี้ยนะครับว่าเป็นตะแกรงหกเหลี่ยมนะครับ เป็นตะแกรงสีข้าวแบบหกเหลี่ยม ก็ถ้าเผื่อท่านไหนนะครับกำลัง มองหาอยู่นะครับอะไหล่เครื่องสีข้าวทุกชิ้นส่วนนะครับเรามีจำหน่ายก็ลองสอบถามกันเข้ามาได้นะครับต้องการชิ้นส่วนไหนไล่ตั้งแต่น็อตไปจนถึงมอเตอร์ครับ ไปจนถึงแกนนะครับ แต่อุปกรณ์บางอย่างเราก็ต้องเทียบนะครับอย่างเช่นแกนเครื่องสีข้าวเพราะแต่ละยี่ห้อแต่ละโรงงานเนี่ย ทำแกนมาไม่เท่ากันแต่โดยส่วนใหญ่ถ้าเป็นตัวตะแกรงนะครับจะเท่ากันหมดนะครับตะแกรงสีข้าวแบบหกเหลี่ยม นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้สินค้าพร้อมจัดส่งนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นสินค้าขายดีมากนะครับส่งทั่วประเทศนะครับมีบริการจัดส่งทั่วประเทศ หากท่านไหนสนใจนะครับก็สามารถสั่งได้ที่ตะกร้าด้านล่างนะครับตะกร้าด้านล่าง ครับเรื่องราคาก็ลองเข้าไปดูกันได้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ หรือท่านไหนนะครับจะสอบถามปัญหานะครับของเครื่องสีข้าวนะครับหรืออยากให้เราทำคลิป เกี่ยวกับ สินค้าชนิดไหนหรือวิธีการบำรุงรักษาวิธีการดูแลนะครับถ้าอยากให้เราทำคลิปก็ แนะนำกันเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวถ้าว่างยังไงเดี๋ยวผมจะทำคลิปวิดีโอแนะนำให้ครับ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์การเกษตรหรือปั๊มน้ำนะครับเครื่องฉีดยาเครื่องพ่นยาเครื่องตัดหญ้านะครับ ทางร้านมีจำหน่ายหรืออยากให้ทำคลิปรีวิวสินค้านะครับบอกเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมจะทำให้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับก็ฝากกดหัวใจฝากกดแชร์ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ